สวัสดีครับ นี่คือ รีวิวของ 361 Furious 2.0 จาก KruKho นะครับ เอาสั้นๆนะ นี่คือรองเท้าที่ดีที่สุดจาก 361 ที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ผมลอง 361 มาเป็น 10 คู่ เอาง่ายๆนี่เลย มันดีมากนะครับ ดียังไง ไปทีละส่วนเลย ดียังไงใช่ไหม ผม sub 50 แล้วครับ กับรองเท้าคู่นี้ นี่คือรองเท้าที่พาผม sub 50 ได้ แต่ก็มันก็เรื่องของการฝึกซ้อมด้วย มาดูกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงชอบมันขนาดนั้นนะครับ มาเริ่มที่ upper เลย upper ของคู่นี้ ดีงาม fitting พอๆกับ Adidas Adios Pro 2 นะครับ แล้วก็นี่ โปร่งมาก โล่งมาก ระบายอากาศมาก คือนี่ คือเอามือใส่ไปอะ เห็นเลยทะลุแบบโปร่งโล่งมาก overlay ไม่เยอะไม่รุงรังนะครับ มีบริเวณข้างเท้า มีตรงส้นอะไรเงี้ย toe guard ก็มีแบบเล็กๆนะครับ คืออะไรที่ควรมีมันก็มี อะไรที่ไม่ควรมีมันก็ไม่มีนะครับ ลิ้นก็ระบายอากาศดี เชือกดี นะครับ การล็อกกระชับดีมาก ส้นไม่หลุดนะครับ กับรุ่นนี้ ทำไมไม่หลุดรู้ไหมครับ นี่เห็นตรงนี้ไหม ตัว pod lock อะครับ เป็นเหมือน Furious Future 1.5 คือถ้าเกิดเราลูดลงไปใส่รองเท้าใส่ลงไปฟรึบมันจะลงไปได้ง่ายๆเลย แต่เวลาดึงขึ้นมันจะติด มันจะฝืดเหมือนหนังฉลามนะครับ Flame 3 Flame 3.5 ไม่ได้แบบนี้นะครับ บอกก่อนไม่ได้นะครับ มีแค่ตัวนี้กับ Furious Future นะครับ ผม <coughs> มีความฝัน ตอนที่ผมได้ลอง Furious Future กับ Flame 3.0 ว่า อยากให้ 361 ออกรองเท้าสักรุ่นหนึ่งที่ใช้โฟม CQT Extreme แบบใน Furious Future แต่ใช้แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์แบบ Quick Bone Dynamic เหมือน Flame 3.0 เพราะอะไร เพราะว่าโฟม CQT Extreme มันเป็นโฟมที่ นุ่มประมาณหนึ่งแล้วมีแรงดีดเด้งที่มหาศาลมาก ส่วนแผ่นของ Flame 3 มันดีง่าย เพราะว่าแผ่นของ Furious Future เนี่ยมันแข็งแล้วมันกดยากนะครับ มันต้องวิ่งเร็วเลย ถ้าวิ่งช้าแล้วมันจะไม่มีความสุข ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นรองเท้าที่ทำให้ผมฝันเป็นจริง ฝันที่เป็นจริงของผม ฝันที่เป็นจริง เพราะว่า โฟมที่เขาใช้โฟมด้านบนนะครับ คือโฟม CQT Extreme ซึ่งเหมือนจะจูนมาให้นุ่มขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ นุ่มขึ้นฟูขึ้น ตรงนี้คาดการณ์กันว่ามันเป็น สิ่งที่ได้มาจากตัว เทคโนโลยีในการผลิตของเจ้า 361 Middle Nude ที่จะทำให้โฟมมันฟูขึ้นนุ่มขึ้น ซึ่งรองเท้าจีนในช่วงครึ่งปีหลังจนถึงปีหน้าเนี่ย เราจะได้เห็นรองเท้าที่มันมีน้ำหนักที่มันเบาลง ในขณะที่มันแบบหนานุ่มฟู ตอนนี้ผมเห็นแบบ 3-4 แบรนด์ละที่กำลังจะมานะครับ ตัวนี้ <coughs> ก็ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากเทคโนโลยีตรงนั้นมานะครับ ในส่วนของโฟมชั้นล่างยังเป็นโฟม Flame อยู่ CQT Flame ซึ่งมันมีความแน่น แน่นเลยแน่นกว่าใน Flame 3ประมาณนึงไอ้ตรงเนี้ยผมมองว่าด้วยการที่เขาทำโฟมล่างให้ไอ้โฟมบนให้มันนุ่มมากเนี่ย จึงจำเป็นต้องมีโฟมล่างที่ค่อนข้างแน่นเพื่อที่จะช่วยให้การอยู่ทรงมากขึ้นแล้วก็ความเป็น rocker ไม่ยวบจนเกินไปไม่เอียงนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันทำหน้าที่ของมันได้ดีเลย ในการเป็นการ support ด้านล่างเนี่ยนะครับแล้วแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ของเขา ซีรีส์ Furious เนี่ยจะมีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่เหมือนชาวบ้านเนี่ยนี่เห็นไหมเขามีการดัดโค้งขึ้นมา มีการดัดโค้งและแผ่นของเขาจะใหญ่มาก คือจะมีความเต็มพื้นที่เท้าแล้วก็มีความโค้งเยอะนะครับไอ้ตัวเนี้ย <coughs> แผ่นไม่แข็งเกินไปกดง่ายคือวิ่ง pace 5 pace 6ก็กดได้สบายไม่จำเป็นต้องไปกด pace 3 pace 4เหมือน Furious Future แล้วก็มีปีกด้านข้างตรงเนี้ยตรงส้นด้านในเนี่ยใครที่แบบเท้าล้มในไอ้ตัวเนี้ยปีกตัวเนี้ยก็จะช่วยให้ว่าเวลาเราลงไปปุ๊บ มันพอกดไปเจอปีกมันก็จะคืนทันทีแล้วก็ด้านนอกไม่มีปีกก็จะทำให้มีการยุบได้ง่ายกว่าการเท้าล้มในก็จะช่วยแก้ในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยนะครับประมาณนึงแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะมันไม่ใช่รองเท้า stability นะครับมันคือรองเท้า racing นะครับต้องทำความเข้าใจกันด้วยอ่ะ อะไรอีกการ ออกแบบของเขาเขามีการแยกโฟมเป็นหน้าหลัง นะครับซึ่งตรงนี้มันชัดเจนตั้งแต่ตัว Furious Future แล้วก็ Furious 1.0 แล้วที่เขามีการออกแบบแบบนี้หลายๆท่านจะบอกว่ามันคล้ายๆ Alpha Fly ซึ่งผมไม่เคยลอง Alpha Fly แต่ไอ้ตัวนี้การออกแบบแบบนี้ผมชอบตรงที่ว่าผมเป็นคนวิ่งลงหน้าเท้าคือ ผมลงประมาณอย่างเงี้ย จึ๊กแล้วก็ลงไป จึ๊กแล้วก็ลงไปผมจะใช้เนี่ยโซนตรงเนี้ยในการลงเท้าการที่มันแยกชิ้นแบบนี้มันทำให้เหมือนกับแบบเราไม่ต้องฝืนดึงไปทั้งก้อนอ่ะมันลงไปแค่นี้แล้วมันก็ไปทำงานของมันไปในส่วนนี้เลยโดยที่มันไม่ต้องดึงไปทั้งตัวนะครับส้น ในการเดินหรือการลงเต็มเท้าก็โอเคลงเต็มเท้าไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันแยกเป็นชิ้นๆมันรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันมากอันเนี้ยมันมีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกถึง Li-Ning Feidian 3 Elite กับกังฟูโปร4นะครับคือ เวลายืนเนี่ย แบนนิ่งแต่ว่าเวลากดมามันจงมีจังหวะหักนิดนึงกึกนึงแล้วก็ไปอันเนี้ย Next Percent Li-Ning Feidian 3 Elite กังฟูโปร4คือรองเท้าที่มี character แบบเดียวกันคือหักจึ๊กนิดนึงแล้วก็ไปแต่ไอตัวเนี้ยไม่เหมือน ตัวอื่นตรงที่ว่าโฟมมันหนา หนาและนุ่มและด้านล่างโฟมมันเป็นทรงทำให้เวลากดลงมาตัวอื่นพอมาถึงตรงเนี้ยครับมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย แบน เจอพื้นโดยเฉพาะกังฟู4กับ Next Percent 2จะแบบเฮ้ยเจอพื้นแต่ไอเนี้ยโฟม Flame ข้างล่างอ่ะ โฟม CQT Flame ด้านล่างมันช่วยเบรกไม่ให้เราไปเจอพื้นเพราะโฟมมันแน่น แล้วโฟมด้านบนที่มันนุ่มแล้วมันหนามากเลยเห็นไหมนี่หนาถึงนี่นะนี่มันหนามันทำให้ ไม่แข็ง ไม่แข็ง รองเท้าตัวนี้ไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งรองเท้านุ่มเด้งคืออะไรรองเท้านุ่มเด้งคือ ABB Swift คือ Be My Carbon Fly 3 คือกังฟูเพชร 1.5 พวกนั้นคือรองเท้านุ่มเด้งแบบลงไปแล้วแบบวูบวูบไอเนี้ยคือรองเท้า นุ่มแน่นเด้ง คล้ายๆ3เอ้ย1 Xtep 160X 3.0 Pro ประมาณนั้นเป็นทรงๆนั้นคือมีความแน่นอยู่แล้วก็นุ่ม แต่ว่าไอตัว 3.0 Pro มันจะ smooth แบบวาบไปเลย วาบไปเลยไอเนี้ยมันจะมีความแบบอันนี้กึกนิดนึง กึกนิดนึง นี่ผมจับอย่างเงี้ยก็รู้สึกนะว่าแบบกึกนิดนึงกึกนิดนึงอย่างเงี้ยมันคือ feel นี้ในการวิ่งไปนะครับ แล้วก็อ่ะทีนี้เราพูดถึงความรู้สึก feeling ไปละ ลืมพูดถึงเอาโซ ยึดเกาะโคตรดี โคตรดีแบบโคตรดีอ่ะคือผมวิ่งวันนั้นหลังฝนตก พื้นเปียกพื้น ถนนนะครับ ไม่ลื่นเลยไม่มีการลื่นไม่มีอาการปัดเลยในการวิ่งแบบ pace 4ปลายๆ4 4 5 4 5 0 5 0 0อะไรเงี้ยแบบ ยึดเกาะดีอ่ะดีกว่า Flame 3 Flame 3ตัวนั้นน่ะถ้าพื้นเปียกแล้วแพ้ผมพูดตรงๆว่าแพ้พื้นเปียกไอ้ตัวเนี้ยแบบ มันเป็นรองเท้าที่ผมรักมากจาก361ผมพูดเลยว่าผมชอบมันมากๆอ่ะแบบ คือพูดกันตรงๆเลยนะถ้าเกิดใครบอกว่าอยากซื้อ Flame อยากซื้อ Furious Future ไม่ต้อง ตัวนี้เชื่อผมผมลองมาหมดละเชื่อผมตัวนี้ มัน ถ้าเกิดว่าดูภาษากายน่าจะรู้ผมมีความสุขมากกับรองเท้าคู่เนี้ยมาดูค่าวิทยาศาสตร์กัน sub 50ครั้งแรกของผมครับวิ่ง pace 457นะครับอ่ะ เห็นกราฟความเร็วไหมครับ นิ่งมากๆนิ่งมากเท่าที่รองเท้าคู่หนึ่งจะทำได้ออกตัวแหลมตรงกลางที่แหลมนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอะไรดูกราฟไว้นะครับกราฟนิ่งนะกราฟนิ่งนะดูไว้นะครับดูไว้นะเพราะอะไร ดูค่าความชันขาไปขึ้น ขาลงลงนี้ มัน ไม่ใช่ทางเรียบแต่การที่คุมเพสได้นิ่งขนาดนั้นนะ มันคือการที่พิสูจน์ความสามารถของมันว่าดีมากและเห็นไอ้แหลมๆตรงนี้ตรงนี้มันคือขึ้นเขื่อนสลีพงษ์นะครับซึ่งเป็นเขื่อนดินทำนบพระร่วงอ่ะวิ่งขึ้นปื๊ด ความเร็วไม่ตกเห็นปะแล้วขาลงได้ดีด้วยนะครับ ดีมากเลย power ก็คุมได้นิ่งดีนะครับ เอาลายเข้าครูฟ้าไม่ลายมา รอบขานะครับทำได้ที่189ซึ่งเป็นรอบขาปกติของผมนะครับประมาณเนี่ยประมาณ185ถึง190โซนเนี้ย รอบขาดีมากสม่ำเสมอมากความยาวก้าวก็คุมได้นิ่งมาก 1.07 เมตรคือแบบมันเป็นรองเท้าที่วิ่งได้นิ่งได้เสถียรนะคือแบบ จะบอกว่าเฮ้ยKruKho วิ่งอย่างนี้แล้วหรือเปล่า ไม่ได้อย่างนี้กับทุกคู่นะ ไม่ได้กับทุกคู่นะครับ นี่ดูดิค่า ground contact ไอค่า vertical ratio vertical observation เนี่ยทำได้ดีเลยนะ คืออยู่ในโซนสีฟ้าเลย ส่วน ground contact time ไอ้คู่เนี้ยไม่ได้ว่าติดเท้าขนาด Flame 3ยังมีช่วงจังหวะรอนิดนึง อันเนี้ย ground contact time 242เนี่ย คือเท่าๆกับเจ้าตัว Xtep 160X 3.0 Pro คือมันเป็นรองเท้าสไตล์เดียวกันว่า ลงไปแล้วมีจังหวะนิดนึง แต่ก็คือแบบไม่ได้ลงแล้วแบบปั้ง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 ไปเลยที่แบบ 220 210 เหมือนกับพวกรองเท้าที่แบบบางกว่านี้หรือว่าแน่นกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือแบบ ค่าต่างๆมันก็ดี การวิ่งมันก็ดี มันเป็นรองเท้าที่ดีอ่ะ คือวิ่งช้าวิ่งได้วิ่ง pace 6อะไรเงี้ยนะ วิ่งได้ไม่มีปัญหาไม่แข็งไม่สะท้านไอ้คู่นี้ไม่สะท้านนะ เพราะโฟมก็จูนมาดีแล้วแผ่นมันไม่แข็งนะครับ ไม่มีอาการหลุดส้น วิ่งเร็วดีดีมากนะครับ วิ่ง pace 400 ก็ไปลองวิ่งมาแล้วก็วิ่งได้นะครับคู่นี้แบบผมมีความสุขกับคู่นี้สุดๆสุดๆชอบมากรองเท้าคู่โปรดของผมในปี 2024 คู่หนึ่งเลยนี่คือเบอร์ที่แบบเข้าชิงเลยนะครับ ดีที่สุดจาก 361 กับเจ้า 361 Furious 2.0 ซื้อตามผมไม่ผิดหวังสำหรับคนชอบรองเท้า เร็วๆ แรงๆ ตอบสนองไวๆ ทุกท่านจะถูกใจคู่นี้แน่นอนนะครับ ก็วางขายวันแรก 9 เดือน 9 นะครับ ราคาทราบมาจาก 361 ว่า 3,700 เท่าไหร่วะ 36ไอ้37 37 กว่าๆ 3,800 อะตีกลมๆนะครับ 3,800 ยังไม่รวมส่วนลด 15%รวมส่วนลด 15% แล้วก็อยู่มา 3,000 ต้นๆ 3,000 กลางๆ ประมาณเนี้ย คือ จัดไปดีของโคตรดีดีมากๆครับ ตามไปดูกันได้เลยผมชอบมาก หาข้อไม่ชอบกับคู่นี้ไม่เจอเลย ปกติจะมีอะไรมาบ่นๆหน่อยไอ้คู่เนี้ยผมยังไม่เจออะไรจะบ่นผมชอบที่สุดจาก 361 นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ